ฮัลโหล สวัสดี นี่ใคร เราเฟรชไง ฟุงเจนเอง เย้ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันใน jukucrush server กันอีกแล้ว เย้ part นี้เราจะมาลงเหมืองกันเถิดมาเดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันนะ <laughs> โดของมาอย่างหน้าด้านๆ โอเค ตรงนี้เราต้องเอาอะไรไปบ้างเอ่ย เอา torch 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 นะเราต้องไปหา torch เพิ่มด้วยอย่างนี้ มันไม่พอนะคะ เราไม่พอ เก็บได้แป๊บหนึ่ง เท่านี้ ตอนนี้เซิร์ฟค่อนข้างจะติดรวยนิดนึงแล้วนะคะ อันนี้เฟซเป็นคนทำเองแง่ขออวดนิดนึง <laughs> ปาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า monster เยอะมากในเกาะ แล้ว เดี๋ยวว่างๆ ถ้าของรวยแล้วอะไรเงี้ย เราจะ พาไปทัวร์ map เว้ย คือต้องบอกก่อนเลยว่า jukucrush เนี่ย ไม่เหมือนการเล่น Survival เซิร์ฟอื่น การ generate map ของ jukucrush เนี่ยจะใช้ mod ในการ generate map นะคะ เห็นไหม biome ต่างๆ มันจะแลแปลกตาไปนิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลย อุ้ยตกหลุมนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มีน้องๆบอกมาว่าให้เฟซเอา ไม่ใช่ mod pack <laughs> เอา shader ออกนะคะ เราก็เอาออกให้เราเรียบร้อย เพราะว่ามันอาจจะดูรกตาไปใช่ไหม โอเค เราเข้าใจคุณค่ะ เราเอาออกให้แล้วนะ แล้วก็เอา texture pack ออกเลย แล้วก็ texture pack ถามกันมาเยอะมากๆ เยอะสุดๆ นะ texture pack ที่เวทใช้ในคลิปนั้นก็เดี๋ยวบอกชื่อในนี้เลยกัน มันจะเป็น x11 อะไรนั่นแหละ ประมาณนั้น ใครที่อยากลิงก์โหลดก็ลอง copy paste วางชื่อเอาก็ได้เนาะตรงนี้มีคนมาแล้วอะ โอ้แย่จัง ตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อย รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้หาเพชรง่ายมาก อย่างเช่นเฟซตอนนี้ แบบโอ้โห อะไรมันจะฟูไวขนาดนั้น แบบลุงเบสยังเอ๋ออะโอ้ ตรงนี้มีทางลงปะเนี่ย โอ้โห มีแค่นี้เองอะเหมืองจ๋า เหมืองอยู่ไหน ถือว่าเป็นการสำรวจ map เป็นในตัวด้วยนะคะ เฟซว่า ตรงนี้ map น้อย ไม่ใช่ดิ เหมืองเล็กมาก แล้วนี้ล่ะ โหเนี่ย ดู โอ้ย คือแบบ เพิ่งอยู่แกน50อะ มีเพชร1เม็ดละ ว้าว ไวมาก ตรงนี้มีอะไรไหมเอ่ย ปึ๊บ สองทีตาย ธนูเราก็ได้มาจากลุงเบสนะคะ ลุงเบสทำฟาร์มปลาก็เลย มีให้เราใช้เยอะแยะมากมายไก่กอง แข่งกันนะ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรบริเวณชายหาดนี้ โอ้เราเดินมาไกลมาก มีทราย ดูดิมีทองด้วย เราขุดก่อนเลยละกันนะคะ เก็บไว้ทำแอปเปิลทองกินเล่นๆนะคะ บ้านรวยก็อย่างเงี้ยแหละ ตรงนี้มีอะไรไหมเอ่ย รู้สึกน่าจะตันหรือเปล่า ใช่ มันตัน โอเค ไม่เป็นไรค่ะ เราออกมาเลย map ที่ลุงเบส generate มาให้นะคะ มันก็จะเป็น 2,000 คูณ 2,000 เนาะสำหรับใครที่เราแจก map เราไปนะจ๊ะ หมด season แล้วเจอกัน map อาจจะเละก็ได้นะ <laughs> นี่มีบ้านด้วยอ่ะ น่ารักมากเลย เราจะไปที่ไหนกันดี เดี๋ยวขอเดินอ้อมไปก่อนแล้วกันนะคะ โอ้ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ขอเดินลงไปดูนิดนึงแล้วกันนะ ขึ้นมาแล้ว นี่แน่ ชับเน็ตปะ ไม่ใช่ โอ้โห นี่อะไรกันเนี่ย ทำไมมันเป็นดงอะไรเบอร์นี้ โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอเคค่ะ ได้อยู่ค่ะ เหมืองใหญ่เว้ย เราพยายามรีบปักท็อตนะคะ เพราะว่ามอนค่อนข้างเยอะมาก อย่างนี้ เริ่มขุดไปแล้วกัน เหล็กค่อนข้างเยอะมากดูดิ 1ก้อน 2ก้อน 3ก้อน 4ก้อน 5ก้อน 6ก้อน 7ก้อน 8ก้อน 9ก้อน 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 โอ้โห 26ก้อน 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 36 36 35 36 7 38 39 40 41 โอ้เกือบครึ่ง stack แล้วอ่ะ จึ๊บหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปอีกทางนึงนะคะ มันมีเยอะมากๆเลย ไปทางนี้ ดึบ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 ขึ้นมา ทางนี้มีอะไรจ๊ะ โห ทางค่อนข้างวนเวียนมากๆ เจอทองนะคะ เจอทอง ขุดเลยจ้า เห็นไหมแร่มันหาง่ายอ่ะ เป็นอะไรที่ดี ตั้งแต่เวอร์ชัน1.10 ขึ้นมา 1.9 อะไรเงี้ย เฟซก็ไม่กล้าลงเหมืองอีกเลยนะ เป็นคนที่ชอบลงเหมืองมากๆ ลงได้แม่งทั้งวี่ทั้งวัน ขอให้มีแร่เราก็จะลงอะไรเงี้ย แต่ดูตอนนี้ดีแบบ monster มันโหดเกินไปอะแก นี่ยังไม่รู้เลยว่าเราเล่นอยู่โหมดอะไรแบบ hard หรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันอะไรโหดมากๆ ตรงนี้ขุดเลย แต่ใช้นี้ดีกว่า เพชรจะได้ไม่พังง่ายๆนะคะ แต่วันนี้ก็ได้คุ้มมานะอันนึงเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่ เฮ้ยเจาะหยิบมา น้องๆจะชอบดูซีรีส์นี้กันไหมเนี่ย ถ้าไม่ชอบก็บอกได้นะคะเฟยก็จะลดซีรีส์นี้ลง แต่ถ้าชอบก็เม้นบอกกันด้วยนะว่าอยากให้ทำอะไรมั่ง คือรอบนี้โปรเจกต์ทำเยอะแยะมากมายไก่กองมากๆเลยเพราะว่า มันยังไม่อิ่มตัวนั่นเอง <laughs> นะจ๊ะจูบูจูบู มีไม้ไหมเนี่ย โอ้ไม่มีไม้อ่ะ เราไม่ได้เตรียมไม้มา ไม่เป็นไรรู้สึกเหมืองนี้ไม่น่าอยากสักเท่าไหร่ ไม้ไม่ใช่ไม้ <laughs> ทอสเราจะหมดแล้ว โอเค ครบค่ะ อ๋อ หนึ่งอัน ได้ยินเสียงซอมบี้ใกล้มากๆ อยู่ไหน อยู่ไหน ทอสเรานี่แบบส่องแสงเรืองอร่ามมากๆเลย ไม่ต้องปักก็มีแสงอะไรอย่างนี้นะคะ มันเป็น mod จาก shader <laughs> เยี่ยมเยี่ยม ถือว่าดี โอ้เย่เจออีกหนึ่งเม็ดแล้ว หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดสองเม็ดเลย เย้ทำ pickaxe ได้อีกอันหนึ่งแล้ว ยาฮู คุ้มค่านะคะ เดี๋ยวเราทำ fortune มานี่ถือว่ารวยที่สุดในเซิร์ฟเลย <laughs> หาง่ายมากๆ เราต้องมารวยแข่งกับลุงเบนให้ได้เลย ต้องรอชมนะคะ ตอนนี้เรา ขุดให้ครบก่อนเหมาหมดจ้ะ ได้มากอง15อันใช่ไหม หมดหรือยัง หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปหาเหมืองอันใหม่กันดีกว่า อึ๊บ นี่ก็มีถ้ำปะ ไม่ใช่ ถ้ำน้อย ถ้ำเล็กมากๆ นี่ แต่มีคนลงไปแล้ว เราจะไม่ลงไปนะคะ แต่รู้สึกจะไม่มีพวก สัตว์เกิดเยอะเลยอะ มีหมูตัวนั้นตัวหนึ่ง โอ้ my god นี่มีอีกตัวหนึ่ง ยืนอยู่ตรงข้ามกัน นายนาย นายนายฉันจะไปหานายยังไงน่ะ อ๋อ นายก็เดินมาสิ เอ้ย ทางมันไกลมากๆเลยนะ นายเดินมาหาฉันได้ไหมล่ะ มันใช่หน้าที่ฉันไหม ไม่ต้องเดินนะลูก เดี๋ยวแม่เดินไปหา เก็บเรียงตัวเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราเป็นคนดีนะ ใจเย็นนะ ดีดี ดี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  ฮึบ ฮึบ ถึงแล้วเมือง jukucrush ของเรา แล้วก็มีน้องๆแบบถล่มทลายมากที่แบบบอกว่าพี่ทูใช่ไหมใช่พี่ทูหรือเปล่าในคลิปพี่ทูมาได้ไง ชื่อช่องพี่ทูอะไรอ่ะ พี่ทูยังมีช่องอยู่นะคะ แต่ว่าไอช่องหลักอะมันหายไปตอนนี้มีแต่ช่องรอง นั่นก็คือเป็น cover by Too Faster นะ ใครที่ยังไม่รู้ลอง ไปคอมเมนต์ไม่ดิ ลองไปหาดูใน เขาเรียกว่าอะไรใน YouTube นะคะ โอเค เดี๋ยวเฟซเขาปั๊มเวลสักแป๊บหนึ่งนะ คือตอนนี้ก็เวล 30 แล้ว เดี๋ยวเราไป enchant เดี๋ยวเอากล่องมาทำเพิ่มตรงนี้ก่อนนิดนึงนะคะ เนื่องจากเฟซนั่งฟาร์มจนของมันแบบ โอ้ my god นี่นะคะเราจะได้ fortune แล้วนี่เฟซก็นั่งหานานอยู่เหมือนกันนะ นี่หรือว่าเราควรทำอันใหม่เลย ชืบชืบ2อันนี้มา3อัน โอเคแล้วก็ crafting นะคะ เฮ้ยเป็นมือหนึ่งใจเย็นใจเย็น ปึ๊บเรียบร้อย เสร็จสิ้น นี่กดมา ว้าวของดีค่ะของดีของดีค่ะ เยี่ยมฮะ เดี๋ยวโอเคเราต้องทำกล่องเอาไม้มา กี่อันดี8อัน บึ๊บ ทำกล่องนะคะ วืบ4กล่องโอเค ต้องเอาของมาย้ายตรงนี้ก่อนละกันนะ โอเคตรงนี้จะเป็นของที่ เราย้ายมานะคะในตัวเรา บนมิวเยอะมาก ไม่ได้แฮะ ชื่อ นี่ก็มีกล่อง เก็บไป โอเคเท่านี้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาเหมืองรวมกันต่อเลยดีกว่า เหมืองอยู่ไหนจ๊ะ เราเดินไปทางนี้แล้วกัน torch ใช่ลืม torch เราลืม torch จ๋า นี่อันนี้เหล็กเรา จึ๊บ เอาไปเท่านี้ก็น่าจะเยอะแล้วนะ เห็นไหมเยอะมากๆโอเคเก็บไป ไปเดินหาต่อ เป็นทางไหนเนี่ย ทางนี้ แล้วก็นั่งเรือวนไปจริงๆเกาะที่เราเกิดเนี่ยคือมันอยู่ไกลมากๆเลยนะแล้วเราก็นั่งเรือกันมา อู้ เยอะเยอะ เอ้าไม่มีลูกธนูโอ้ยเดินกลับรอบที่5ล้านแล้วเนี่ย เราหยิบมา2อันแล้วไปกันเลยแล้วก็ ที่มันจะมีเรือโจรสลัดเว้ยคือในนี้มันจะไม่เห็นหรอกแต่มันเป็นเรือโจรสลัดที่แบบอยู่ในน้ำแล้วอ่ะ มันโดน บึ๋มไปแล้วโดนบึ๋ม <laughs> what โอเคเดี๋ยวเรานั่งเรือไปเลย ฉันจะเป็นโจรสลัดให้ได้เลย นี่ก็ลูฟี่มาเอง โอเคเราเลือกไปเกาะหนึ่งเห็นไหมมันจะมีเรืออยู่ข้างล่างอ๋อไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่านู่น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 เห็นไหม เดี๋ยวว่างๆเราทำคลิปพาดูดีกว่ามันมีเยอะมากเลยในเนี้ย มีเหมืองไหมเนี่ยลูกโอ้โอ้โอ้ดิบดิบดิบ ทำไมมันระเบิดแบบนี้อ่ะ เฮ้ยกันโล่แล้วนะเว้ย นายเรากันโล่แล้วนะ what ตายจ้า มีไหมเนี่ยเหมืองอะ มีคนมาแล้วอะ ได้ไง ได้อย่างไร เชลมี ทางนี้ล่ะ ทางนี้ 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 อู้ยัง ยังจ้า โอเค เราขุดทางขึ้นก่อนจะได้จำได้ นะ เราค่อนข้างสมองปะทองนิดนึง เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม อยากได้เพชรมากๆเบอร์ เฮ้ย เพชรเว้ย ไม่ใช่ตัวนี้ มาสองตัวเลย เหมือนเป็นญาตินัดกันมา โอเคค่ะ นี่เจอเพชรแล้ว มาเราจะมาขุดกันเลย เพชรแม่งโคตรเยอะอะดูดิ <gasps> ความรวยในวันนี้10 เม็ด ไอ้ยะ โห อยู่กันเต็มเลยมาเป็นครอบครัว สุขสันต์หรรษาซอมบี้แลนด์ ตายไปจ้า โห เหมืองเยอะมาก จะกลับถูกไหมเนี่ย อย่ามานะ โอเคค่ะ รอดไปอีกหนึ่ง ตรงนั้นมีอะไรวะ โอ้โห อยู่กันเป็นสถาบันครอบครัว โอ้ยมันล็อกหลบได้แบบดิจิตอลมากๆเลยดูดิ ดู มัน ไม่รอด ไม่คณามือข้าหรอก ตายจ้า ขอปักไฟก่อนเนอะ ท็อตตอนนี้แบบสำคัญมากๆอะ ถ้าไม่มีนี่ตายนะ จะตายเลย โอเค ตรงนี้มีอะไรไหมคะ บึ๊บหมดละ ขอขึ้นไปดูข้างบนตรงนี้มั่ง เผื่อจะมีเพชรซุกซ่อน โอ้โห เฮ้ย เยอะไปอ่ะ จากใจเราเลย ธนูเตรียมมา1สแต็กก็ไม่พออ่ะ ไหน มานี่เร็ว ตายแล้วนี่วะ อู้อู้อู้ อู้อู้เจ็บนะ บอกว่าเจ็บไง เฮ้ย ได้ยินเสียงธนู จากไหนวะ ไม่โดน ไม่โดน ฮ่าฮ่า อัดหน้ามันเลย อู้ เพชร นั่นมันเพชรนี่ว่า แถวนี้ไม่มีอะไรนะ เต็งนะ ช่วยดีๆกันนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมบล็อกมา เดี๋ยวเราเดินไปขุดเพชรกัน เพชร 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 เอ้า ลืมใช้ฟอร์จูนขุด เฮ้ย ช่างมัน ช่างมัน ไม่เป็นไร ทำดีละ โห ดูดิ นี่คือความเหล็กนะคะ เหล็กของเราเยอะมากๆ ขุดให้หมดค่ะอย่าให้เหลือ อย่าเหลือให้ใครเด็ดขาด <laughs> ค่อนข้างงกนะคะค่อนข้างงก ชึบ แล้วจะจำทำกลับได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเฟสขอตัวลงเหมืองให้เสร็จก่อนละกันนะคะเดี๋ยว พอถึงเมืองแล้วจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง เอ้ยถึงมือบ้านกันแล้วห่างหายไปนานโอ้โหเล่นจน ฝนตกเลย <laughs> ไม่ใช่อันนี้อะไรเอ่ยมิกกี้โอ้ของพี่มีโคตรเยอะอะ ดูดิสองจ้ะซอง เราได้เพชรมา25เม็ดนะคะถือว่าเยอะมากๆอันนี้ก็มีแร่นะคะต่างๆมากมาย โอ้ถือว่าคุ้มมากในการหาเพชรในครั้งนี้นะคะก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะใครชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยแล้วไว้เจอกัน EP หน้าจะเป็น ทำอะไรไม่ว่าสร้างบ้านพาดูแมปหรืออะไรนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปรอไว้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าจะมีพี่ทูก็ได้นะใครจะไปรู้ <laughs> บ๊ายบาย